สวัสดีค่ะ คลิปนี้ไม่ได้มาเล่นเกมเศรษฐีนะ คลิปนี้จะมาเล่นเกมอื่น เราจะมาขับรถนะคะเกมนี้ เราจะมาขับรถ เป้าหมายของเราคือเราจะต้องคะแนนสูงนะคะ เราจะเก็บเหรียญ แต่ว่าโฆษณามันก็จะเยอะหน่อย เพราะว่าเราเล่นแบบออนไลน์ เล่นสุ่มแบบออนไลน์ เอ้า รถห้องสิ เอ๊ะค้างแล้วค้างแล้ว เน็ตไม่เสถียร เราจะเลือกรถคันที่มันแรงที่สุดนะ คันที่มันแรง คันสีแดงนี้มันก็แรงอยู่ แต่เป้าหมายของเราคือมัน ทำไงก็ได้ให้มันวิ่งเก็บเหรียญได้เร็วที่สุดเนาะ คันนี้มันก็จะคล้ายแลมโบกินี่ แต่ว่า ไม่ค่อยชอบเวลาเลี้ยวมันหมุนเร็วเกิน ก่อนหน้านี้นะคะ เราเจอกับรถคันนี้แหละ มันขับเร็วมาก มันเก็บเหรียญได้อันดับที่1ตลอดเลย มันไส้มากค่ะ รถคันนี้ มันวิ่งเร็วเกินจริงๆ แล้วก็ค่าตัวของรถคันนี้มันแพงที่สุดด้วยนะ เห็นไหมคันนี้มัน เราซื้อไปแล้วไม่รู้ว่ากี่บาท คันนี้แค่ 50,000 เอง แต่ว่าคันนี้ 250,000 สงสัยจะแรงจริงๆนะ เราจะเอาคันไหน คันนี้เหมือนเดิมนี่แหละ จะคล้ายๆมัดแตง แล้วก็กดมาเล่นแบบ ออนไลน์ ล็อกอิน Facebook เข้าไปเนี่ย ล็อกอิน Facebook หรือว่าจะไม่ล็อกอิน Facebook ก็ได้นะ แล้วกดจอยเกม โอ้ย กดจอยเกมเข้าไป อ๋อ เน็ตไม่เสถียร Wi-Fi ก็ดีอยู่ เดี๋ยวนะ เอาไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ เข้าไม่ได้เนี่ย เห็นไหมรถคันนี้ เห็นไหม เดี๋ยวนะ คันนี้ทุกคน มันได้อันดับที่1ตลอดเลย แรงของมันอยู่ที่ 99 เลยนะ เห็นไหมเนี่ย แรงของมันดูตรงนี้ ของพี่แรงแค่ 59 นะคะ แรงแค่ 59 คันนี้มันได้อันดับที่1ตลอดเลย เป้าหมายของเราคือ เก็บเหรียญยังไงก็ได้ ให้มันชนะไอ้คันนี้ เนี่ย มันชนะตลอดเลย มันได้เหรียญเยอะกว่าเพื่อนเลยอะ แล้วก็รถมันแรงด้วย มันขับโคตรเร็ว รถหาอะไรก็ไม่รู้น่ะ อันนี้ก็จะเป็นรถของเรานะคะ เนี่ย ของเรานะ อันนี้ของเรา โอเคค่ะ เราจะไปเก็บเหรียญแข่งกับเจ้านี่กันนะ กดได้เลยนะคะ เนี่ย กดได้ตรงนี้เลย ก่อนอื่นกดสตาร์ท กดตรงนี้ สตาร์ทเราก็จะได้คะแนนไปด้วย แล้วก็คาดเข็มขัดนิรภัย โอเค เราจะกดตรงนี้นะ เนี่ย เฮ้ย ไฟมันนี้ เนี่ย เราจะกดตรงนี้นะ เพื่อที่จะให้มันรถวิ่งเร็ว ไปเลย เหรียญมาแล้วจ้า นี่ไง ถ้วยทอง เอ้า บักฮานี่กูว่าแล้วมาอีกแล้ว นี่แหละค่ะทุกคน ไอ้คันนี้แหละ มันได้ที่1ตลอดเลยเนี่ย แล้วมันก็ชอบขับรถมาชนคนอื่นเนี่ย แย่มาก รถมันวิ่งโคตรเร็ว ค้างค่ะทุกคนค้าง โอ้ย บักฮามึงเอ้ย โอเค เราได้มาแล้ว1ถ้วย บอกเลยนะคะว่าถ้วยสีขาวเนี่ยจะมีคะแนนน้อยกว่าถ้วยที่มันเป็นสีทอง ถ้วยสีทองจะมีคะแนนเยอะนะ บางถ้วยมี บางถ้วยคือมันได้คะแนนตั้ง 4,000 เลยนะ ปกติถ้ามันติดไฟแดงแบบนี้คือเราต้องหยุดนะคะ อันนี้คือเราตั้งใจจะเก็บเหรียญเกินไป เราไม่สนไฟแดงไฟเขียว คือเราขับอย่างเดียว ไฟเลี้ยวก็สามารถตีได้นะ เห็นไหม ก็จะขึ้นไฟเลี้ยว แล้วก็จะได้คะแนน ถ้าความเร็วเกินก็จะโดนปรับคะแนนไปด้วยนะ โอ้ย ทอง ทำไงถึงจะได้ด้วยทอง แล้วต้องทำยังไง ตอนนี้คะแนนของมันแซงเราอยู่นะ มันอยู่ที่ 2,000 ของเราอยู่ที่ 1,000 เอง เอ้า นี่เกือบแล้วกูนี่ โอ้คะแนนของมันตั้ง 4,000 ของเราแค่ 2,000 เอง โอ้ย ทำยังไงเราถึงจะชนะมันเนี่ย ของเราได้แค่ 2,600 ของมัน 4,400 เลยนะ ขับยังไงวะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วย เข้ามาแล้วอย่าเงียบ ฮะ ใครไม่ชอบเล่นเกมรถแข่งก็ไม่เป็นไรนะคะ จริงๆช่องเกมเศรษฐีมันก็ เป็นช่องเกมเศรษฐีนั่นแหละ แต่มาเล่นเกมแบบนี้ใครจะดูเนาะ แล้วไงอ่ะว่าชอบเล่นน่ะ โอเค เอาบักห้าแดงไปก้อนกูซ้ำ เราโดนลด 15 คะแนน โอ้ไปแล้ว ว้าว หักกูหลายแท้นอตั้ง100บักคิง โดนหักเยอะมากนะคะ ช่วง วินาทีแรกนะ เขาจะให้เก็บแค่ถ้วยที่มันเป็นสีขาวก่อน ถ้วยทองมันจะมาทีหลัง เพราะว่ามันเป็นอะไร มันเป็นของดี หักคะแนนเท่าไหร่ เพราะเขาขับความเร็ว เขาขับเร็วเกิน ตามทั่วทีทั่วแดน ไฟเลี้ยวไม่ปิดไม่ตี เป็นไงได้2ถ้วย เอ้า ถ้วยทอง ถ้วยทองกำลังกำเริบ
มันบักใหญ่เลยเดี๋ยวนี้แต่ว่าบ่งาม
เราจะไปเก็บถ้วยทองแล้วนะ โอ้ย กูก็เมื่อยไปขับตำนั่นตำนี่อยู่ ปาดเงินมันคือหลายแท้ โปรไฟล์สีแดงมันก็ยัง คะแนนคงที่อยู่เหมือนเดิม คะแนนของมัน 6,000 เลยนะ โอ้ยแย่แย่แย่
มันบักใหญ่
สมอีหลีวะ
มันบักใหญ่เลยเดี๋ยวนี้ เขาแกงได้พร้อม
ที่ว่าไม่ให้กิน เข้ามาแล้ว อย่าลืมกด
ต้นที่อยู่ทาง เขาเจ้าเล่นอันนั้นน่ะแหม มันสิสมกว่าต้นที่อยู่หม้องห้องน้ำเนี่ยแค่ได้คือตัดออกแม่ที่อยู่ห้องน้ำมันเบิด
เฮ้ยเฮ้ย ให้เริ่มเกมใหม่แล้ว เห็นยังกิบ เห็นยัง เกมนี้นะคะ สามารถเล่นแบบทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ได้นะ แต่ สำหรับคนที่ เล่นออฟไลน์ไม่มีเน็ตนะคะ จะไม่สามารถเล่นใน ตรงนี้ได้นะ จะไม่สามารถเล่นแบบ สุ่มออนไลน์กับเพื่อนได้เหมือนที่พี่เล่นเมื่อกี้เนี่ย จะไม่สามารถเล่นตรงนี้ได้นะคะ เนี่ย จะไม่สามารถเล่นในจุดนี้ได้ แต่ ตรงนี้ แล้วก็ แบบฟรีไลท์เนี่ย สามารถเล่นได้ปกติเลย ส่วน เงินนะคะ ที่เราเก็บเหรียญไปด้วยระหว่างของออฟไลน์นะ เงินก็ยังจะขึ้นเหมือนเดิมนะคะ เงินไม่หายนะ เงินขึ้นเหมือนเดิม โอเค เราจะไปเล่นแบบออนไลน์เหมือนเดิมนะ สุ่มออนไลน์เหมือนเดิม แต่จะไม่เอารถคันนี้แล้ว เราจะเอาเป็นรถ บัส เราจะเอารถบัสคันนี้นะ คันนี้เรายังไม่มีเงิน มัน150,000เลยเนี่ย โอ้โห คันนี้ก็150,000เรามีแค่70,000อะ เอาคัน กากๆไปก่อน จอยเกม เจ้าโปรไฟล์แดงยังจะอยู่ไหม ไม่อยู่ค่ะ ไม่อยู่แล้ว ดีเหมือนกันนะคะ หัวใจจะวาย แต่ว่ามันจะไม่สนุกดิ เดี๋ยวออกไปก่อน อ๋อ มี คนกำลังเข้ามา เดี๋ยวเราจะรอก่อน ตอนนี้คือเหลือ2คน ใครจะเข้ามา เหลืออีก1คนแล้ว นะ ตรงนี้นะ เหลืออีก1คน เผื่อมีคนมา แต่ว่าเจ้าโปรไฟล์แดงคงจะไปแล้ว แรง99เลย มันโหดเกิน เราจะเปลี่ยนรถ ดีกว่านะ รถคันนี้มันต้วมเตี้ยมไป เอากระบะคันนี้ดีกว่า โอเค เริ่มเลย อ๋อก็คือตีไฟเลี้ยวอยู่สิมาหักเฮ็ดหยัง เราจะไปยังไง เราจะไปยังไง เอา เฮียเฮาได้ก่อน เนี่ย เนี่ยเฮาได้ก่อน โตคือสิฟ้าวแท้ เว้ยกูคือมาพ้อบักห่านี่มันขี่มาหาพ่อมึงติ ห่วย ปิดไปหนึ่งถ้วยสำหรับถ้วยทอง เรารอถ้วยต่อไป ปิดไปหนึ่งถ้วยสำหรับถ้วยทอง โอ้ยเขาได้ก่อน ไม่เป็นไร ตอนนี้ถ้วยทองเหลือไหมถ้วยทองหมดแล้ว โอ้ของเราได้อันดับที่1นะคะ ด้วย เก็บเหรียญได้แค่ 3,000 โอเคค่ะ เราก็มาเล่นเกมนี้ลองดูเฉยๆเนาะ ว่างๆก็เลยจะมาไลฟ์เฉยๆ อ๋อ โอเคค่ะ พอแค่นี้ก่อนเนาะ